Nithan in Life เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานเก่าแก่จากลุ่มน้ำโขงกัน เป็นเรื่องของท้าวศรีโคตรบองครับ ชายผู้มีพลังเหนือมนุษย์
ใช่ค่ะ เป็นตำนานที่เล่าขานกันกว้างขวางนะคะ ทั้งในลาว ไทย แล้วก็กัมพูชาด้วย มีทั้งเรื่องเอ่อการช่วยเหลือ การแต่งงาน การทรยศ แล้วก็ที่สำคัญคือคำสาป
ครับคำสาปที่ผูกพันกับเวียงจันทร์อย่างเหนียวแน่นเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความเรื่องเล่าต่างๆนะครับ
อ่ะฮะ
เป้าหมายของเราคือจะลองสำรวจชีวิตของท้าวศรีโคตรบอง ในมุมมองของท่านเอง และก็ลองหาแง่คิดที่เอ่ออาจจะโดนใจคนวัยทำงานวัย สามสิบถึงสี่สิบ ปี ไม่ว่าจะเคยฟังเรื่องนี้มาก่อนหรือไม่ก็ตามนะครับ
น่าสนใจค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เรื่องเริ่มจากเด็กชายยากจน ชื่อท้าวศรีที่ได้ไปบวชเรียนกับหลวงตา แต่มีจุดเปลี่ยนสำคัญตอนที่ต้องหุงข้าวถวาย
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นเหมือนกับว่าหาไม้พายคนข้าวไม่ได้อะค่ะ เลยเอ่อไปคว้ากิ่งไม้ใกล้ตัวมา ว่ากันว่าลักษณะเหมือนคน บางตำราก็เจาะจงว่าเป็นไม้งิ้วดำเลยนะคะ
ครับ แล้วพอเอากิ่งไม้นั้นมาคนข้าว
ข้าวกลายเป็นสีดำปีเลยค่ะ หลวงตาท่านเห็นก็ เอ่อ ไม่พอใจอะนะคะ เลยสั่งให้เณรสีตอนนั้นฉันข้าวดำนั้นคนเดียว
แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าพอฉันเข้าไปเอ่อเท้าสีในตอนนั้นเนี่ย กลับได้พลังมหาศาลมาแบบงงๆเลย มีกำลังเท่าช้างสารสันแทงก็ไม่เข้า
โห เป็นพลังที่ได้มาโดยบังเอิญจริง ๆ หลังจากนั้นท่านก็สึกออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะลาสิกขามาเป็นท้าวเซียงสี กลับไปดูแลพ่อแม่แล้วก็ไปเข้ารับใช้พญา ทีนี้ก็มีโอกาสแสดงพลังให้เห็น
ตอนจับช้างป่ามือเปล่า
ใช่เลยค่ะ จับช้างป่าด้วยมือเปล่าได้พญาก็คงทั้งทึ่งทั้งเอ่อแอบเกรงๆอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ ความสามารถเกินคนขนาดนี้
แล้วทีนี้เรื่องใหญ่ก็เกิดที่เวียงจันทร์ค่ะ มีฝูงช้างป่า แบบว่าเยอะมากเป็นล้านตัวเลย บุกทำลายบ้านเมือง ไรนาชาวบ้านเดือดร้อนกันหนักมาก
สถานการณ์คงจะเลวร้ายน่าดู
ค่ะ เจ้าเมืองเวียงจันทร์ก็เลยต้องออกประกาศหาคนกล้าเลย ว่าถ้าใครปราบช้างฝูงนี้ได้จะยกพระธิดาให้คือนางเขียวขอมเทวี
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังให้ดินแดนครึ่งหนึ่ง แล้วก็สร้างปราสาทให้อีกด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเดิมพันที่สูงมาก แสดงว่าตอนนั้นคงจนปัญญาจริง
ท้าวเซียงสีทราบข่าวก็เลยอาสา
ๆ ท่านก็เตรียมตัวนะคะ กลับไปสร้างอาวุธคู่กายก่อน คือกระบองวิเศษจากไม้ดำต้นเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วค่อยเดินทางไปเวียงจันทร์
ถือเป็นการก้าวสู่บทบาทวีรบุรุษเต็มตัวเลยนะครับ
ค่ะ แล้วการต่อสู้ก็ดุเดือดมาก สู้กับพญาช้างที่เป็นหัวหน้าฝูง นานถึงสามวันสามคืนเลยนะคะ
โห สามวันสามคืน
ค่ะ จนในที่สุดก็สังหารหัวหน้าฝูงได้ พอหัวหน้าตายช้างตัวอื่นๆ ก็แตกกระเจิงหนีเข้าป่าไป เวียงจันทร์ก็รอดพ้นวิกฤต
แน่นอนว่าท่านก็ได้รับรางวัลตามสัญญา อภิเษกสมรสกับนางเขียวขอมเทวี แล้วก็ได้เป็นพระยาศรีโคตรบอง ปกครองเมืองศรีโคตรบอง
ใช่ค่ะ ชาวบ้านก็สรรเสริญในความเก่งกล้า ทุกอย่างดูเหมือนจะจบสวยงาม เป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นน่ะสิครับ
อาจเนี่ยจะเอ่อจะมาชิงราชบัลลังก์
อาจจะมีคนยุยงด้วยไหมครับ พวกขุนนางเก่าหรือพญาคนก่อนที่ไม่พอใจ
ก็เป็นไปได้ค่ะ ความกลัวสูญเสียอำนาจนี่มันน่ากลัวจริง ๆ นะคะ มันทำให้คนเรามองข้ามเหตุผล มองข้ามบุญคุณไปได้เลยเลย
แล้วความกลัวนั้นก็นำไปสู่แผนร้าย
ใช่ค่ะ เจ้าเมืองก็เลยไปลอกถามความลับเรื่องจุดอ่อนจากลูกสาวตัวเอง คือนางเขียวขอมเทวี มเหสีของพญาศรีโคตบอง
ตรงนี้น่าสนใจเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ
มากเลยค่ะ คือพญาศรีโคตบองเนี่ยท่านรักและไว้ใจมเหสีมาก ก็เลยบอกความลับสำคัญที่สุดไป ว่าร่างกายท่านน่ะคงกระพันทุกส่วนเอ่อยกเว้นอยู่จุดเดียว
คือทางทวารหนักขณะที่กำลังขับถ่าย
ถูกต้องค่ะ การเปิดเผยจุดอ่อนที่สุดให้คนที่ไว้ใจที่สุดมันก็สะท้อนความเปราะบางเหมือนกันนะคะ
แล้วความลับนั้นก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมจนได้
ค่ะพญาศรีโคตบองถูกเชิญไปเวียงจันทร์แล้วก็เอ่อตกหลุมพรางที่เขาเตรียมไว้ในห้องส้วม เป็นเหมือนกับเอ่อกลไกหอกแหลม พุ่งสวนทวารท่านตอนกำลังขับถ่ายพอดี
โห เป็นการลอบสังหารที่โหดร้ายและเอ่อไม่น่าเชื่อว่าจะทำกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการหักหลังที่เจ็บปวดที่สุด ถูกทำร้ายในจุดที่เปราะบางที่สุด โดยคนที่ควรจะให้เกียรติท่านมากที่สุดด้วยซ้ำ ก่อนสิ้นใจ ด้วยความเจ็บแค้นที่ถูกคนไม่มีสัจจะทำร้าย ทั้งที่ตัวเองเคยช่วยชีวิตคนทั้งเมืองไว้
ท่านก็เลยสาปแช่งเมืองเวียงจันทร์
ค่ะ สาปแช่งว่าให้เจริญได้แค่ชั่วครู่ชั่วแล่น เปรียบเหมือนช้างพะผูงูแหลบลิ้น คือแป๊บเดียว แล้วก็จะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อเกิดเรื่องอัศจรรย์สามอย่าง
มีอะไรบ้างนะครับ
หินฟูลอยน้ำ โขลงช้างเผือก แล้วก็พญางูใหญ่ค่ะ
หลังจากสาปแช่ง ท่านก็พยายามเหาะกลับเมืองศรีโคตบอง แต่ก็ไปสิ้นใจที่นั่น
ค่ะ เหล่าเสนาอมาตย์ชาวเมืองก็เสียใจมาก แล้วก็นำร่างท่านไปประกอบพิธีสร้างพระธาตุศรีโคตบองขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงท่าน
เป็นบทสรุปที่น่าเศร้าของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ
เรื่องนี้ให้บทเรียนเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้ามองในมุมของคนวัย สามสิบ ถึงสี่สิบ ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้น
บทเรียนเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยแหละค่ะ การถูกหักหลัง แม้แต่จากคนที่ใกล้ชิดที่สุด แล้วก็ผลกระทบจากความอิจฉาริษยา ความกลัวสูญเสียอำนาจของคนอื่น ที่มันส่งผลมาถึงเราได้ แล้วก็เอ่อความสำคัญของสัจจะการรักษาคำพูดด้วยค่ะ
จริงครับ เรื่องพวกนี้มันยังเกิดขึ้นได้ตลอดในสังคมปัจจุบัน ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือเรื่องส่วนตัว
ใช่ค่ะ แล้วการที่คนยุคหลังพยายามตีความคำสาปอย่างหินฟู ว่าเป็นสะพานมิตรภาพ ช้างเผือกเป็นการลงทุนจากตะวันตก งูใหญ่เป็นรถไฟความเร็วสูง
อือฮึ
มันก็เหมือนเป็นความพยายามของคนรุ่นหลังที่จะเอ่อก้าวข้ามอดีต หรือหาทางหลุดพ้นจากข้อจำกัดบางอย่างที่เชื่อว่าตำนานนี้ทิ้งไว้ให้นะคะ
โดยสรุปแล้วแก่นแท้ของตำนานท้าวศรีโคตรบองก็คือเรื่องราวของวีรบุรุษที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยความสามารถ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการทรยศ และทิ้งไว้ซึ่งมรดกที่เป็นทั้งอนุสรณ์สถานที่เคารพบูชา แล้วก็เอ่อคำสาปที่ยังคงอยู่เบื้องหลัง
เป็นตำนานที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ
คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันนะครับ คือไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ หรือเป็นเพียงนิทานเปรียบเทียมก็ตาม ตำนานอย่างท้าวศรีโคตรบองเนี่ย มันยังคงสะท้อนและส่งผลต่อความเชื่อทัศนคติ แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความเจริญ หรือแม้แต่การก้าวข้ามอุปสรรคของผู้คนในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนี้อย่างไรบ้าง ในโลกปัจจุบันที่เราอยู่นี่แหละครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Nithan in Life เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ